ชวนฮาท้องแข็งไปกับภารกิจสุดป่วน ใน Amazon Bullseye แข่งป่วนก๊วนฮาแอมะซอน โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ส่งภาพยนตร์สัญชาติเกาหลี Amazon Bullseye แข่งป่วนก๊วนฮาแอมะซอนภาพยนตร์คอมเมดี้ จัดเต็มความฮาทะลุลิมิตกับทีมนักแสดงมากความสามารถนำโดย ระยูซึงระยง นักแสดงผู้ได้รับฉายาเจ้าพ่อไก่ทอด แห่งหนังเกาหลีที่มีผลงานฮิตมากมาย อาทิ Extreme Job ภารกิจทอดไก่ซุ่มจับเจ้าพ่อ Chicken Nugget ไก่ทอดคลุกซอส Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด Moving และอีกมากมายพร้อมด้วย จินซอนกยู นักแสดงหนุ่มที่มีผลงานซีรีส์มากมาย อาทิ The Uncanny Counter Counter คนล่าปีศาจ Wonder Woman ยอดหญิงยืนหนึ่ง The Violator Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด และนักแสดงแถวหน้าอีกมากมายที่คอหนังคอซีรีส์เกาหลีคุ้นหน้า อาทิ ยอมฮเยรัน โกคยองปโย และจอนซอกโฮยกทัพมาเสริมความป่วนชวนฮาท้องแข็ง Amazon Bullseye แข่งป่วนก๊วนฮาแอมะซอน เล่าเรื่องราวของจินบงรับบทโดยระยูซึงระยงอดีตนักธนูทีมชาติและเป็นผู้ชนะเลิศในกีฬายิงธนูระดับประเทศ ที่ผันตัวมาเป็นพนักงานออฟฟิศในบริษัทแห่งหนึ่ง แต่บริษัทกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตในการปรับโครงสร้างใหม่ โดยบริษัทของเขาเดินหน้าโครงการอเมซอนทำให้จินบงต้องกลายเป็นโค้ชทีมยิงธนูให้กับนักรบในชนเผ่าแอมะซอน และได้ล่ามแปลเกาหลีที่ชื่อบังซิกรับบทโดยจินซอนกยูจินบงล่ามและลูกทีมรวม ห้า คนจะต้องเข้าแข่งขันยิงธนูชิงแชมป์โลกที่จะจัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ เรื่องวุ่นๆของโค้ชและลูกทีมกับการผจญภัยอันน่าตื่นเต้นจึงเริ่มต้นขึ้นภาพยนตร์ Amazon Bullseye แข่งป่วนก๊วนฮาแอมะซอน เข้าฉายวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป Exclusive Movie เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ เท่านั้น ผู้สนใจสามารถตรวจสอบรอบฉายและสาขาที่เข้าฉายพร้อมซื้อบัตรชมภาพยนตร์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema ติดตามข่าวสารหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านโซเชียลมีเดีย เอส เอฟ Cinema และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอส เอฟ Cinema ร่วมฮาท้องแข็งไปกับภารกิจสุดป่วนใน Amazon Bullseye แข่งป่วนก๊วนฮาแอมะซอนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ เท่านั้น เอส เอฟ Exclusive Movie คัดสรรหนังดีเพื่อคนรักหนัง จินบงอดีตนักกีฬายิงธนูทีมชาติผู้คว้าเหรียญรางวัล ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้มีสิทธิ์ลดขนาดองค์กร ได้รับโอกาสครั้งสุดท้ายในการพิสูจน์ตัวเองจากบริษัท การเดินทางครั้งนี้ทำให้เขาต้องเข้าไปลึกในป่าอเมซอน ซึ่งเขารอดพ้นจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด และได้พบกับนักรบสามคน ได้แก่ซิกาอิวาและวาบู ซึ่งแต่ละคนมีทักษะการยิงธนูอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเห็นแสงแห่งความหวังจินบงจึงขอความช่วยเหลือจากนักรบทั้งสามคน พร้อมกับล่ามลูกครึ่งสุดประหลาดชื่อบังซิก จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เดินทางกลับเกาหลี อนาคตของจินบงอยู่ในมือของทั้งสามคนนี้แล้ว